มื้อนี้เฮามากินต้มมาม่าเด้อจ้า มื้อนี้ฝนตกเด้อจ้า ก็เลยมากินต้มมาม่าเด้อจ้า แม่นิงเฮ็ดให้จ้า ขออนุญาตชิมก่อนเด้อ แซ่บเด้อจ้า แม่นิงเป็นคนเฮ็ด อันนี้พ่อกาก็มาอีกแล้ว พ่อกาก็มาแล้ว โดนๆ เสียง แม่นิวขอให้อนุญาตก่อน อันกับอีพ่อให้กินก่อน ย่านเบลล่าปวดท้องเด้อ แม่นิวเฮ็ด มากิน มากินนำจ้า มากินนำกันเนาะ แซ่บแซ่บ สิกินเบิดๆ ละสองห่อเด้อพี่น้อง มีผักหอมนำ แซ่บเด้อ นี่ อันยาวๆ